สวัสดีครับ ผมภูมิสารภาพนะครับ จากช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero นะครับ กลับเข้ามาสู่รายการของผมนะครับ The Stock ค้นฟ้าหาหุ้นเด้ง รายการที่นำทุกท่านไปเจาะลึกหาหุ้นนอกกระแส หุ้นช้างเผือกตัวต่อไปที่ทำให้ท่านได้กำไรเป็นเด้งๆ อี พี นี้นะครับ เป็น อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันโควิดระบาดค่อนข้างหนักเลยนะ หุ้นนะครับมีการผันผวนเยอะ หุ้นใน อี พี นี้นะครับ อยากจะให้เพื่อนๆดูเป็น case study เฉยๆนะครับ ว่าเมื่อในสถานการณ์วิกฤตยังมีหุ้นบางกลุ่มที่ยังสามารถดำเนินกิจการได้ต่อไป แล้วก็ยังสามารถทำผลตอบแทนให้เพื่อนๆ ไม่อยากให้บอกว่าเหตุการณ์เนี้ยทำให้ผลตอบแทนดีเลย อยากจะบอกว่าก็ยังสามารถรักษาพอร์ตการลงทุนของเพื่อนให้ค่อนข้างปลอดภัยได้ ทั้งนี้นะครับผม ต้องบอกก่อนเลยนะ ผมไม่อยากให้เหตุการณ์โควิดในปัจจุบันเนี่ยเยอะอย่างนี้เลย แล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆ แล้วก็ เอาใจช่วยทุกฝ่ายให้ผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปด้วยกัน แต่ก่อนที่จะไปสู่หุ้นเด้งใน อี พี นี้นะครับ ขอฝากประชาสัมพันธ์คอร์สหุ้นเด้งเปลี่ยนชีวิตรุ่นที่สองของผมนะครับ เป็นการเรียนหุ้นเด้งนะครับ ตั้งแต่พื้นฐานเลย ตั้งแต่เพื่อนๆยังไม่มีความรู้เลยอะพูดง่ายๆ จนสามารถหาหุ้นเด้งได้ด้วยตัวเอง มีเทคนิคการประเมินหุ้นเด้งของผมเองเลย แล้วก็มีเทคนิคการซื้อหุ้น การจัดพอร์ตหุ้น แล้วก็การประเมินราคาหุ้นเด้งนะครับ ยังไม่พอนะครับ ยังแถมฟรี การลงทุนพื้นฐานในอสังหาริมทรัพย์ จะมีไลฟ์พิเศษแถมการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ตั้งแต่เบื้องต้นให้เพื่อนๆ ได้ลองไปปรับใช้กัน ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อเลยนะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท money hero ตัวเล็ก แล้วก็พิมพ์คำว่าหุ้นเด้งนะครับ ก็จะมีรายละเอียดกับคอร์สนะครับ คอร์สหุ้นเด้งเปลี่ยนชีวิตรุ่นที่สองนี้นะครับ เริ่มเรียนวันที่หนึ่งสิงหาที่จะถึงนี้แหละ มีเวลาให้เพื่อนรับสมัครอีกไม่นานนะครับ ถ้าสนใจยังไงอย่าลืมรีบติดต่อที่ ไลน์ ไอ ดี ข้างล่างได้เลย สำหรับหุ้นใน อี พี นี้นะครับ เป็น หุ้นโรงพยาบาล ผมบอกไว้ก่อนเลย เป็นหุ้นโรงพยาบาล แล้วก็เป็นหุ้นโรงพยาบาลที่อยู่ในต่างจังหวัด หุ้นตัวนี้น่าสนใจมากนะครับ หุ้นก็คือ ชื่อบริษัทนะครับ RPH นะครับ บริษัทโรงพยาบาลราชพฤกษ์จำกัดมหาชนนะครับ ดูรูปโรงพยาบาลก่อนนะครับ โอ้โห สวยมากๆเลยนะ โรงพยาบาลนี้นะครับ เป็นโรงพยาบาลอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ขนาดเตียง เพิ่มขึ้นจากโรงพยาบาลเก่าเขาค่อนข้างเยอะมากเลยนะ อยากให้เพื่อนๆไปลองติดตามชมกัน ลักษณะธุรกิจนะครับ ประกอบธุรกิจสถานพยาบาลประเภทรับผู้ป่วยไว้ค้างคืน ภายใต้ชื่อโรงพยาบาลราชพฤกษ์ โดยให้บริการครอบคลุมทั้งจังหวัดขอนแก่น แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ รวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอินโดจีนด้วย อันนี้นะครับเป็นรูปโรงพยาบาลนะ โอ้โห สวยมากเลยนะ อันนี้เป็นรูปจริงๆเลยนะของโรงพยาบาล แล้วก็นี่โหมีด้วยนะครับ ถึงป่วยกายแต่ไม่ป่วยใจสโลแกนสุดยอดมาก โรงโรงพยาบาลราชพฤกษ์นี่ครับ สวยมากเลยไหมผมว่าถือว่าสวยนะ ผมดูแล้วประทับใจมากๆเลย อันนี้เป็นภาพถ่ายจากมุมโรงพยาบาลออกไปทางนอกถนนนะครับ ก็ยังสวย นี่หน้าโรงพยาบาลนะครับ ผมคิดว่าเป็นโรงพยาบาลที่ค่อนข้างดูดีเลยนะ แต่อยากบอกว่าโรงพยาบาลเนี้ยเป็นโรงพยาบาลที่คนอ่าบอกง่ายๆว่าคนพื้นที่ขอนแก่นอ่ะค่อนข้าง ชอบมารักษาเลยนะ เพราะว่าหนึ่งก็คือราคาไม่แพง แล้วก็บริการดีนะครับ แล้วก็ทำเลยังสวยมากๆเลยนะ อยู่ถนนมิตรภาพนะครับ ใกล้ๆมหาวิทยาลัยขอนแก่น เรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันของโรงพยาบาลนะครับ อันนี้มาจาก ห้าสิบหกขีดหนึ่งนะ เขาบอกว่าบริษัทยังคงเป็นผู้นำนะครองส่วนแบ่งการตลาดโอ้เป็นผู้นำของส่วนแบ่งการตลาด ในกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดขอนแก่น โดยมีความได้เปรียบหลายด้านอย่างเช่น อาคารสวยงามโอ้นี้ยอมรับนะครับผมเห็นไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รักษาได้ทั้งทุติยภูมิ ก็พูดง่ายว่ามีการรักษาที่มันสูงขึ้นกว่าโรงพยาบาลทั่วไป แล้วก็อัตราค่าบริการไม่แพงอันนี้เน้นเลยนะว่าไม่แพง ที่สำคัญนะครับ มีบุคลากรทางการแพทย์เยอะ โดยเฉพาะมีแพทย์นะครับจำนวน สองร้อย กว่าท่าน เป็นแพทย์ที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านด้วยนะ มีประสบการณ์รักษายาวนาน แล้วก็มีค่าห้องอ่ะไม่แพง สวยแต่ไม่แพง โดยมีมาตรฐานมากมายนะครับ ทั้ง อาร์ เจ ซี ไอ จี เอช เอ ของโควิด สิบเก้า ก็มี น่าสนใจมากเลยนะ เรามาดูห้องของโรงพยาบาลราชพฤกษ์นะครับ สังเกตดูนะว่าห้องโรงพยาบาลราชพฤกษ์ผมว่าสวยนะ ดูทั้งสีทั้งอุปกรณ์นะครับ ดูตั้งหลายหลายหลายภาพนะ ดูสวยมาก แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพง ราคาห้องพัก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน แล้วก็รวมทั้งหมดนะ ทั้งค่าอาหารค่าบริการค่าพยาบาล อยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อวัน ถ้าเทียบกับโรงพยาบาลเอกชนอื่นนะ อยากให้เพื่อนเอารูปนี้ไปลองเทียบเองเลยก็แล้วกันนะ ว่ามันเป็นยังไง เรามาดูห้อง super deluxe อันนี้เป็นห้องน่าจะเป็นห้องพักของเด็กนะ มีเตียงเด็กน้อย น่ารักเลย น่าจะมีหลายแบบนะ มีเตียงของเด็กแบบทั้ง อ่าอยู่กับพื้นแล้วก็อยู่ด้านบนก็มีนะครับ แล้วก็มีโซฟาให้ อ่าพ่อแม่ผู้ปกครองด้วย ราคาห้องนี้ก็ สองพันหกร้อย บาทต่อวัน รวมทั้งหมดก็อยู่ประมาณ สี่พันสามร้อย บาท อันนี้เป็นห้องเด็กนะ ต่อมาเป็นห้อง super deluxe สังเกตดูนะครับว่าราคาห้อง สองพัน แปดร้อย บาท รวมทั้งหมด สี่พันห้าร้อย บาทนะ แต่ดูภาพห้องโอ้โหผมว่าสวยนะ มีห้องมีสัดส่วนเป็น space แบบชัดเจนมากๆเลยหลายส่วนเลย อยากให้เพื่อนๆลองไปดูในเว็บไซต์ของโรงพยาบาลราชพฤกษ์นะ จะเห็นภาพละเอียดกว่าที่ผม นำมา เสนอให้เพื่อนๆดู แล้วสำหรับท่านไหนอยากได้ความหรูหราโรงพยาบาลราชพฤกษ์ก็มีให้นะครับ อันนี้เป็นห้องพรีเมียร์นะครับ สังเกตดูว่า สวยมาก ย้ำเลยนะว่าสวย มีเป็นห้องของผู้ป่วย แล้วก็ห้องของญาติผู้ป่วยแบบชัดเจนมากเลยนะ มีสัดส่วนชัดเจน วิวสวย ราคาห้อง เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อวันนะครับ รวมทั้งหมด เก้าพันแปดร้อย บาท เป็นห้องที่สวยมากเลยนะ สำหรับประวัติโรงพยาบาลราชพฤกษ์นะครับ อยากจะบอกว่าโรงพยาบาลราชพฤกษ์เนี่ยเริ่มก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ มีขนาดเพียง ห้าสิบ เตียงเท่านั้น แล้วก็ได้เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในปี หกสิบ แล้วก็ปี หกสิบเอ็ด นะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะ ผมเรียกว่าเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กว่า เพราะโรงพยาบาลน่ะมีจำนวนเตียงมากขึ้นถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เตียงนะครับ เห็นดูนะครับว่ามันเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าเลยนะ แล้วไม่พอนะครับ โรงพยาบาลน่ะยังสามารถ ปรับเตียงเพิ่มขึ้นได้ถึงเกือบ สองร้อย เตียงเลย ดังนั้นปี หกสิบสอง ก็ มีเพิ่มเตียงเป็นจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เตียง แล้วก็ปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนเตียงทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เตียง โอ้โห ถือว่าพัฒนาขึ้นตั้งแต่แรกมาเยอะมากเลยนะ อันนี้แหละครับ เป็นข้อดีของโรงพยาบาลที่ขนาดไม่ใหญ่มาก เขาไม่จำเป็นที่จะต้องไปเทคโรงพยาบาลอื่นเลยในการเพิ่มให้เป็นเท่าๆ แค่เขาปรับรูปแบบ เปลี่ยนโรงพยาบาลใหม่ก็สามารถโตขึ้นได้หลายเท่าแล้ว เป็นสไลด์ที่ผ่านมาว่ามีการเปลี่ยนแปลงไงบ้าง เดี๋ยวผมให้เพื่อนดู อันนี้จำนวนเตียงที่ใช้จริงในปี หกสิบเอ็ด นะ มีทั้งหมด แปดสิบสี่ เตียง สังเกตดูว่าปี หกสิบสอง นะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ เตียง แล้วก็ปี หกสิบสาม นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เตียง เห็นไหมครับว่ามันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าหนึ่งเลยนะ เสียดายเจอโควิดนะครับ ไม่งั้นผลประกอบการโรงพยาบาลผมเชื่อว่าน่าจะดีมากๆเลยนะ เพราะมันโตขึ้นเป็นเท่าหนึ่งเลย อันนี้แหละเป็นข้อดีของหุ้นที่มันขนาดไม่ใหญ่มาก เพราะมันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าหนึ่งได้ง่าย ถ้าสังเกตดูนะครับ ถ้าโรงพยาบาลไหนนะครับ สมมุตินะ มีโรงพยาบาลหนึ่งนะครับ มีจำนวนเตียง สองพัน เตียง อันนี้ในโรงพยาบาลนะ เป็นเครือข่ายเลยก็ได้ การจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าหนึ่งอ่ะ เพิ่มเป็นอีก สี่พัน เตียงนี่มันมันยากนะ ต้องไปเทคอีกกี่โรงพยาบาลก็ไม่รู้กว่าจะได้เป็น สี่พัน เตียง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโรงพยาบาลที่ขนาดไม่ใหญ่เนี่ย การที่เพิ่มขึ้นเป็นเท่าหนึ่งเนี่ย เขาสามารถทำได้โดยไม่ยากนัก แล้วก็จำนวนผู้ป่วยนะครับที่รับรักษาจริงนะ สังเกตดูนะครับว่ามันเพิ่มขึ้นเยอะนะ จาก สองหมื่นหกพัน ท่านนะครับ เป็น สามหมื่นเก้าพัน ท่าน แล้วก็ปี หกสาม นะครับ เสียดายมีโควิด ไม่งั้นนะครับ ผมเชื่อว่าโรงพยาบาลอ่ะจะมีผู้ป่วยเยอะกว่านี้แน่นอน เพราะว่ามันจะมีช่วงต้นๆของโควิดอ่ะที่ทุกคนนะครับไม่กล้าเข้าโรงพยาบาลเลย มันไม่เหมือนปัจจุบันนะที่ทุกคนหาเตียงที่จะเข้าอยู่โรงพยาบาลเพื่อรักษาโควิด ช่วงต้นเนี่ยกลัวกันมาก ดังนั้นน่ะผู้ป่วย ในการรักษาก็ว่าเท่าๆกับปี หกสอง เลย แล้วก็อัตราการใช้บริการน่าตกใจมากเลยนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ แต่ปี หกสอง กับปี หกสาม ที่มันลดน้อยลงไม่ใช่ผู้ป่วยลดน้อยลงนะครับ แต่ว่าเตียงมันเยอะขึ้น มันก็เลยมีอัตราส่วนที่มันลดน้อยลงตาม แต่ผมเชื่อว่านะครับ ในอนาคตหากโควิดหมดไปอ่ะ เขาก็สามารถทำให้ได้ใกล้ๆเดิมแหละ ได้ไม่ยากแน่นอน อันนี้เป็นจำนวนผู้ป่วยนอกนะครับ หรือ โอ พี ดี นะ สังเกตดูว่าปี หกหนึ่ง นะครับ มีห้องตรวจอยู่แค่ ยี่สิบเอ็ด ห้อง พอปี หกสอง กับปี หกสาม นะครับ เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบห้า ห้องเลยนะ โตขึ้นเยอะนะครับผม แล้วก็มีจำนวนผู้ป่วยที่มารักษาจริงนะครับ ปี หกหนึ่ง นะครับ มีประมาณแสนกว่าท่าน ปี หกสอง นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น ท่าน แล้วก็ปี หกสาม นะครับ ปีที่เกิดโควิด หนึ่งแสนสองหมื่น ท่านนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ อันนี้เป็นโครงสร้างรายได้ของบริษัทนะครับ สังเกตดูว่ารายได้ปี หกหนึ่ง ปี หกสอง นะครับ บริษัทโตก้าวกระโดดมากเลยนะ เนื่องจากจำนวนห้องเพิ่มขึ้นมีผู้ป่วยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ปี หกสาม นะครับ แม้จะเกิดโควิดรายได้ก็ยัง อ่า ใกล้ๆเคียงปี หกสอง นะ ก็ถือว่าน่าประทับใจมากเลย ข้อมูลเบื้องต้นของบริษัทนะครับ บริษัทจดทะเบียนกับตลาดหลักทรัพย์เมื่อปี หกสิบ ดังที่ผมบอกไปนี่แหละ ราคาเริ่มต้น สี่จุดแปดศูนย์ บาท โอ้ อยากจะบอกว่าในราคานี้นะ ปัจจุบันในราคา หก บาทกว่าๆเนี่ย เพิ่มจากราคา ไอ พี โอ เนี่ย ถือว่าไม่เยอะเลยนะ นิดเดียวเมื่อเทียบกับโรงพยาบาลอื่นๆ เรามาดูที่งบการเงินนะครับ อย่างแรกที่อยากให้สังเกตนะครับ ก็คือกำไรสุทธิ สังเกตดูนะครับว่ากำไรสุทธิของบริษัทนะครับ มีการโตก้าวกระโดดเมื่อปี หกหนึ่ง ไป หกสอง อย่างที่ผมบอกว่ามีการเพิ่มจำนวนห้องผู้ป่วยเพิ่มนะครับ โรงพยาบาลปรับปรุงใหม่นะครับ สังเกตดูว่าจาก สี่สิบ ล้านนะ ขึ้นเป็น เก้าสิบ ล้านเลย นี่เกือบร้อยล้านเลยนะ แล้วก็ปัจจุบันนะครับ อยู่ประมาณ อ่า สิบแปด ล้านนะครับ เมื่อไตรมาสหนึ่งนะครับ อันนี้ช่วงนี้นะครับ ยังไม่เกิดการระบาดของโควิดเหมือนปัจจุบัน กำไรสุทธิของบริษัทก็อยู่ประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับโรงพยาบาลเอกชนนะ สิ่งที่จะผมให้ดูต่อไปก็คือราคานะครับ สังเกตว่ามีราคาตั้งแต่ สี่ บาทเลยนะเมื่อปี หกสิบ อ่า ปี หกสอง หกจุดห้าห้า บาท แล้วก็ปัจจุบันนะครับอยู่ประมาณ หก บาท หกสิบ ถึง หก บาท แปดสิบ สตางค์นะครับ ก็ถือว่าต่างกับเดิมไม่มากเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับโรงพยาบาลอื่นนะที่ทำ Hospital นะ มันจะขึ้นเป็นเท่าตัวเลย เดี๋ยวผมจะบอกว่าทีเด็ดของโรงพยาบาลนี้อยู่ที่การจับมือทำ Hospital กับโรงแรมของขอนแก่นนะครับ ทำให้จำนวนห้องอ่ะมันเพิ่มขึ้นมากเลยนะ ส่วน พี อี ของโรงพยาบาลนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเป็น พี อี ที่ค่อนข้างสูงนะ อยู่ประมาณ สี่สิบ เท่า ก็ถือว่าทุกโรงพยาบาลในโรงพยาบาลเอกชนอ่ะเป็น พี อี นี้อยู่แล้ว แล้วก็มี P ต่อ Book Value สองจุดหกสอง เท่า ปันผลก็มีราวๆ สองเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูในสไลด์นี้นะครับ บริษัทนะ มีหนี้สินต่อส่วนผู้ถือหุ้นน้อยมากๆเลยนะครับ อยู่แค่ ศูนย์จุดสามศูนย์ เท่าเท่านั้น โหถือว่าผมว่าน้อยนะ อันนี้ผมถ้าลงทุนหุ้นโรงพยาบาลราชพฤกษ์ก็ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยได้เลย หุ้นโรงพยาบาลราชพฤกษ์นะครับ มีผู้ถือหุ้นทั้งหมดนะครับ อยู่เพียง สามพัน กว่าท่านเท่านั้นเอง ซึ่งผมก็ค่อนข้างชอบนะ ผมชอบหุ้นขนาดไม่ใหญ่มากแบบนี้แหละ แล้วก็มีผู้ถือหุ้นไม่มาก ถือว่าเข้าสเปคของหุ้นเด้งของผมได้เลย ที่สำคัญนะครับ ผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่นะ สมัยก่อนนะครับ เขาจะโชว์หมดเลยนะ ว่ามีกี่ท่านที่ถือหุ้นเกิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยากจะบอกว่าเยอะมากๆของหุ้นโรงพยาบาลราชพฤกษ์เนี่ย เพราะว่าเป็นหุ้นที่ อ่า พูดง่ายๆว่าชาวขอนแก่นน่ะ ค่อนข้างภูมิใจนะกับโรงพยาบาลนี้ แล้วก็เป็นผู้ถือหุ้นท้องถิ่นเนี่ยเยอะมากๆ แล้วอยากจะให้ดูผู้ถือหุ้นอันดับสองนะครับ เป็นโรงพยาบาลธนบุรี อ้าว ที่มีข่าวจะดิววัคซีนนี่เองนะครับ เป็นผู้ถือหุ้นอันดับสอง แล้วก็ผู้ถือหุ้นรายอื่นๆ ก็จะเป็นคุณหมอบ้าง เป็นประชาชนในพื้นที่ขอนแก่นบ้าง เหตุผลนะครับที่จะทำให้ RPH มีโอกาสเป็นหุ้นเด้ง หนึ่งก็คือขนาดโรงพยาบาลไม่ใหญ่จึงเติบโตได้มาก อันนี้เป็นข้อดีของหุ้นที่ขนาดไม่ใหญ่เลยนะ สังเกตดูว่าเมื่อปี หกหนึ่ง มีจำนวนเตียงทั้งหมด แปดสิบสี่ เตียง ปี หกสอง มีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ เตียง สังเกตดูนะครับว่ามันเติบโตเป็นเท่าหนึ่งได้เลย แล้วก็ปี หกสาม หกสี่ เนี่ย ผมก็เชื่อว่าขนาดเตียงก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีขนาดเตียงอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เตียง โรงพยาบาลยังมีลูกเล่นในการเพิ่มเตียงได้อีกเยอะ ทั้งที่ดินที่โรงพยาบาลมี แล้วก็โรงพยาบาลเก่าที่ยังไม่ได้ปรับปรุงเลย ดังนั้นผมเชื่อว่าการเติบโตของโรงพยาบาลเนี่ยจะเพิ่มขึ้นได้เป็นเท่าๆอย่างไม่ยากเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับโรงพยาบาลใหญ่ๆนะครับ ที่มีจำนวน สามพัน เตียง สี่พัน เตียงเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็นเท่านี้ได้ยากมาก ดังนั้นเสน่ห์ของหุ้นตัวที่ไม่ใหญ่มากเนี่ยมันอยู่ตรงจุดนี้นี่แหละ ต่อมานะครับ ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่เนี่ยเป็นข้อที่ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะ แต่อยากจะบอกย้ำอีกทีว่าอยากให้เป็นแค่ case study แล้วมาวิเคราะห์กันว่าเออถ้าเป็นลักษณะแบบเนี้ยโรงพยาบาลจะได้ผลตอบแทนหรือผลกำไรเท่าไหร่ ดังนั้นนะครับ อยากให้เพื่อนๆเข้าใจตรงจุดนี้นะ เพราะว่าผมไม่ได้แฮปปี้เลยที่สถานการณ์โควิดในปัจจุบันมันเพิ่มขึ้นเยอะ แต่ก็ต้องขอบคุณโรงพยาบาลนะครับ ที่เป็นตัวช่วยหนึ่งของขอนแก่นนี่แหละ หรือของประเทศเนี่ยที่ทำให้ผู้ป่วยมีเตียงนอนมากขึ้น ได้ตรวจโควิดได้มากขึ้นนะครับ ไม่งั้นโรงพยาบาลรัฐนะก็จะรับภาระไปเต็มๆนะครับ อันนี้ก็คือมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ จากการตรวจโควิดนะครับ ก็ราคาก็ตามที่ผมเห็นนี่แหละ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนๆถือว่าเยอะนะ ผมเชื่อว่าการตรวจโควิดในปีนี้ ในไตรมาสสองแล้วก็ไตรมาสสามแล้วก็อาจจะต่อต่อไปนะครับจนกว่าโควิดจะซานะครับจะเป็นรายได้เพิ่มขึ้นของโรงพยาบาลได้เยอะมากเลย แล้วก็โรงพยาบาลนะครับมีรายได้จากการจองวัคซีนนะโรงพยาบาลราชพฤกษ์นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมไปหามานะครับอาจจะ ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมีโควต้าในการจองประมาณ ห้าหมื่น โดสอันนี้เป็นเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับอาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ ข้อมูลเนี่ย กำไรต่อโดสนะครับประมาณ สี่ร้อย บาทในการฉีดนะครับก็คูณไปนะครับก็ได้ประมาณยี่สิบล้านบาท แต่สังเกตดูนะครับกำไรในปีหกสามนะครับมีอยู่ประมาณแค่เก้าสิบล้านเอง เห็นไหมครับว่าแค่รายได้นะครับไม่ต้องรวมค่าห้องไม่ต้องรวมค่าตรวจโควิดนะแค่รายได้จากวัคซีนอ่ะ ก็เกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เมื่อปีที่แล้วแล้ว อันนี้แหละก็เป็นข้อดีอีกจุดหนึ่งของโรงพยาบาลที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะถ้าเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่อ่ะกำไรยี่สิบล้านอ่ะผมถือว่าน้อยมากเหมือนเทน้ำลงไปในทะเลเลย มันไม่ก่อให้เกิดผลในยะเท่าไหร่แต่ถ้าโรงพยาบาลที่มีขนาดไม่ใหญ่มากเนี่ย พอเทน้ำลงไปอ่ะจำนวนน้ำมันดูเพิ่มขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นจุดที่โรงพยาบาลราชพฤกษ์ได้ประโยชน์ตรงจุดนี้นะครับแล้วก็มีรายได้จาก Hospital อันนี้ผมต้องชื่นชมโรงพยาบาลเลยนะว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาจับมือกับโรงแรมโคซาบโรงแรมไอโฮเทลนะครับจัดทำ Hospital ให้ผู้ป่วยนะครับที่ไม่มีเตียงผมว่าถือว่าแบ่งเบาโรงพยาบาลรัฐได้เยอะเลยนะแล้วก็ยังเปิดทางนะครับรับคนไข้จากกรุงเทพมหานครด้วยอันนี้เป็นตัวอย่างวิธีในการหาข้อมูลนะครับผมอยู่ไม่ได้อยู่ขอนแก่นนะแต่ผมก็สามารถ รู้ข้อมูลคนไข้โควิดหรือข้อมูลของ Hospital ได้จากไหนผมก็ตามเพจที่เป็นเพจขอนแก่นนี่แหละ มีหลายเพจเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นขอนแก่นซิตี้ข่าวขอนแก่นวันนี้ขอนแก่นอะไรเยอะแยะมากมายดังนั้นถ้าเราเป็นนักลงทุนที่อยู่ต่างจังหวัดนะอยากไปตามข้อมูลของหุ้นที่อยู่อีกจังหวัดหนึ่งครับใช้วิธีนี้ก็ได้ โดยข่าวที่ผมตามมาได้นะครับก็มีนี้ครับหนึ่งก็คือชัดเจนเลยนะครับว่าโรงพยาบาลเนี่ย จับมือกันเรียบร้อยแล้วรับผู้ป่วยเฉพาะกิจแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องสำรองจ่ายนะครับเป็นสปสชนี่จ่ายให้เลยถ้าเป็นห้องธรรมดานะครับถ้าเป็นห้องหรูๆหน่อยก็อาจจะต้องมี ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อจองได้เลยตามเบอร์ที่เห็นอย่างนี้นะครับผม ก็ถือว่าผมชอบเลยนะรู้สึกว่าเขาเนี่ยทุ่มทุนเต็มที่ทุ่มเต็มที่ให้ชาวขอนแก่นนะก็ไม่แปลกประชาชนขอนแก่นจะชื่นชอบโรงพยาบาลนี้นี่เป็นข้อมูลจากเพจขอนแก่นนะครับที่ผมไปหามานะครับ ข้อมูลเนี่ยบอกว่าโรงแรมที่ทำ Hospital มีสองโรงแรมในปัจจุบันมีจำนวนทั้งหมดรวมนะครับสองร้อย หกสิบ ห้อง สองร้อยหกสิบ ห้องนะครับ อันนี้ผมไม่อยากให้คนไข้เต็มเลยนะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลย อันนี้เป็น case study เฉยๆว่าถ้าเกิด สองร้อยหกสิบ ห้องเนี่ย จำนวนรายได้นะครับที่เป็นกำไรต่อวันนะครับ อันนี้เป็นข้อมูล ที่ผมคาดการณ์นะประมาณ สองพัน บาทต่อห้องนะครับที่เป็นกำไรนะครับ ลองคูณไปดูนะครับผม กำไรต่อวันของ Hospital ของโรงพยาบาล RPH นะครับ นอกจากจะช่วยประชาชนที่ขอนแก่นด้วยนะครับ ก็ยังมีกำไรตกอยู่ประมาณ ห้าแสน กว่าบาทต่อวัน ห้าแสน กว่าบาทต่อวัน เมื่อเทียบกับกำไรในปี หกสาม นะ ผมถือว่ามีนัยยะเลยนะ ดังนั้นน่ะกำไรในปีนี้ของอาราชพฤกษ์เนี่ยน่าจะสูงขึ้นค่อนข้างเยอะเลย แต่เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากให้ Hospital มันมากขึ้นเลยนะ อยากจะให้พอแค่นี้แล้วก็โควิดเนี่ยลดน้อยลงนะครับ สไลด์นี้นะครับเนี่ยบ่งบอกแล้วว่าผู้ป่วยโควิดล้นนะครับ ต้องขอบคุณโรงแรมโคสะนะกับโรงแรมไอโฮเทลที่มาช่วยประชาชนนะทำให้ ประชาชนในจังหวัดขอนแก่นแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงหรือกรุงเทพมหานครเนี่ยมีเตียงมากขึ้นนะครับ ต้องขอบคุณการเสียสละนี้นะ ความเสี่ยงของกิจการนะครับ ดังที่ผมบอกว่ากิจการอ่ะของโรงพยาบาลราชพฤกษ์อ่ะ ถ้าเป็นตัวกิจการจริงๆเลยนะ ผมคิดว่าค่อนข้างปลอดภัยนะ เพราะว่าเขาก็ดำเนินกิจการเขาไปเรื่อยๆ มีการขยายเรื่อยๆ มีจำนวนผู้ป่วยมากขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือโควิดนี่แหละ ซึ่งผมอยากให้ความเสี่ยงนี้เกิดขึ้นนะ ก็คือคนไข้โควิดอ่ะมันลดน้อยลง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนไข้โควิดมากขึ้นอย่างนี้เรื่อยๆนะครับกำไรจาก การตรวจก็จะเยอะขึ้น Hospital ก็จะทำมากขึ้น วัคซีนของโรงพยาบาลราชพฤกษ์ก็คือโมเดอร์นานะครับก็อาจจะมีการได้ฉีดมากขึ้นนะครับ ดังนั้นจุดเนี้ยจะทำให้โรงพยาบาลเนี่ยกำไรมากขึ้นจริงๆ แต่ถ้าเกิดตรงกันข้ามถ้าคนไข้ลดน้อยลงนะครับกำไรส่วนนี้ก็จะลดน้อยตามนะครับ ซึ่งผมหวังว่าคนไข้โควิดนะครับจะลดลงในเร็ววันนะ ก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนคะแนนหุ้นเด้งนะครับของโรงพยาบาลราชพฤกษ์นะครับ ผมขออนุญาต ไม่แสดงความคิดเห็นนะครับ ทั้งที่ผมรู้ก็ตามนะว่ากำไรของโรงพยาบาลราชพฤกษ์เนี่ยทั้งกำไรการตรวจที่มันเยอะอยู่แล้วแหละ มีทั้งวัคซีนโมเดอร์นาด้วย ทั้งการทำ hospital ด้วย การตรวจโควิดด้วยนะครับ ดังนั้นน่ะกำไรปีนี้ผมเชื่อว่าน่าจะ สูงมากๆเลย แต่ผมไม่อยากให้โควิดอ่ะมันระบาดมากกว่านี้ ก็เลยรู้สึกละเอียดอ่อนเกินไปที่จะให้คะแนนนะครับ ทั้งนี้ผมก็ต้องขอบคุณโรงพยาบาลราชพฤกษ์มากๆเลยนะ ที่ช่วยเหลือทั้งประชาชนจังหวัดขอนแก่นจังหวัดใกล้เคียง แล้วก็ยังช่วยเหลือโรงพยาบาลรัฐด้วยที่ได้รับผู้ป่วยสีเขียวเนี่ยให้มาอยู่ดูแลกับโรงพยาบาลราชพฤกษ์นะครับ ตรงจุดนี้ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณจากใจเลยนะ แต่อย่างไรนะครับ ความคิดเห็นนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ เพื่อนๆจะต้องใช้วิจารณญาณนะครับ ในการลงทุนนะครับ เงินของท่านนะครับ ท่านต้องตัดสินใจเองนะครับ ผมภูมิสารภาพนะครับ จะเป็นคนนำบริษัทที่น่าสนใจ มาให้เพื่อนๆได้ ลองศึกษาดู สุดท้ายนี้นะครับ ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามคลิปนี้ และก็คลิปอื่นๆของ Money Hero นะครับ เพราะเพื่อนๆนะครับ เป็นส่วนช่วยในการ บริจาครถตรวจคัดกรองโควิดนะครับ รถอันนี้เป็นรถที่สำคัญนะครับ เพื่อให้บุคลากรด่านหน้าเนี่ย ได้ปลอดภัย จากโควิดนะครับ โดยทีมงาน Money Hero ก็ได้บริจาครถเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นทางด้านขวามือเนี่ยแหละครับ ให้ทางโรงพยาบาลเพื่อนำไปใช้นะครับ ยังไงก็ต้องฝากขอบคุณเพื่อนๆที่ได้ติดตามเลยนะ เพราะการติดตามของเพื่อนทุกคนเนี่ยทำให้เกิดรถคันนี้ที่อยู่ทางขวามือนี่แหละ ก่อนจะจบนะครับ ยังไงนะครับ ฝากติดตาม The Stock ค้นฟ้าหาหุ้นเด้งนะครับ ใน อี พี หน้านะครับ หุ้นใน อี พี หน้าอาจจะเป็นหุ้นเด้งของท่านก็ได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมภูมิสารภาพนะครับ ต้องขอตัวก่อน แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับผม